สปอร์ตนะครับดูหรูหราแต่ราคาเนี่ยจับต้องได้นะครับในสถานการณ์โควิดแบบนี้คนอยากจะ save เงินผมว่าตัวนี้น่าสนใจเดี๋ยววันนี้เราจะขอไปทดสอบขับกันบ้างว่าสมรรถนะช่วงล่างอัตราเร่งนะครับเครื่องยนต์ 1.5 ที่ให้มาเนี่ยดีหรือเปล่านะครับมาแล้วคิดว่าตัวออปชั่นเนี่ยให้มาดีนะครับเดี๋ยวเราลองในเรื่องของอัตราเร่งกันบ้างนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Boy นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ MG ศรีเมืองยนต์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่บอกเลยว่าเพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลยนะครับกับ All New MG5 Beyond คันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นที่ฮือฮามากในตลาดรถยนต์นะครับตอนนี้วันนี้ผมอยู่กับพิธีกรนะครับเกี่ยวกับ MG ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับเป็น IDT นะครับ ประจำโชว์รูม MG ศรีเมืองยนต์อุบลนะครับ คือนิกกี้นะครับ
ครับผมพี่นิกกี้วันนี้นะครับผมก็มีคำถามจะมาสอบถามเกี่ยวกับ All New MG5 คันนี้นะครับว่ามีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับสำหรับตัวรถนะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่จุดเด่นของรถคันนี้มีอะไรบ้างครับ
MG5 ตัวใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะแตกต่างจากตัว MG5 ตัวเดิมนะครับ
MG5 ตัวเดิมใช่ไหมครับ
เยอะมากนะครับ เรามาดูจุดเด่นเลย ด้านหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้าที่ออกแบบดูสปอร์ตนะครับ อันนี้ก็คือแรงบันดาลใจของเรานะครับ จะมาจากเปลวเพลิงนะครับ หรือนะครับเราเรียกว่าเป็น3มิตินะครับ ตัวนี้
อ๋อครับ
ถ้าเรียกก็จะเป็นแบบ digital burning grille นะครับตัวนี้ให้ความโดดเด่นดูสปอร์ตนะครับ
ครับผม
ด้านหน้าในส่วนของกระจังหน้านะครับ
ครับ
ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ตัวนี้ให้ความโดดเด่นนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light
อันนี้คือที่เราเห็นอยู่นี้คือเป็นตัวรุ่นท็อปสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ ตัวนี้
ทีนี้ในตัว All New MG5 นี่ครับมีรุ่นย่อยทั้งหมดกี่รุ่นครับ
ตอนนี้ที่มีจำหน่ายนะครับ เราจะมีรุ่นย่อยให้ทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ
3 รุ่นนะครับ
สามรุ่นก็จะมีรุ่น C นะครับ รุ่น D แล้วก็รุ่น X นะครับ
ความแตกต่างของแต่ละรุ่นนี้มีอะไรบ้างครับ
ถ้าตัว ท็อปเลยนะครับ เราจะมาดูในส่วนของตัวท็อปตัวนี้ด้านหน้านะครับ
ครับผม
แต่ละรุ่นนะครับ จะให้เหมือนกันหมด จะแตกต่างตัวไฟ daytime
ไฟ daytime
ซึ่งตัวเริ่มต้นนะครับ จะไม่มีไฟ daytime มาแค่นั้น
ในตัวเริ่มต้นไม่มีไฟ daytime running light ใช่ไหมครับ
ใช่ตัวรุ่น C จะไม่มีไฟ daytime
แล้วตัวกลางมีไหมครับ
มีครับผม
ตัวกลางกับตัวท็อปมีไฟ daytime running ครับผม
ใช่ครับ ผม ล้อแม็กนะครับ ในรุ่นท็อปนะครับล้อแม็กเราจะได้แม็กขอบ 17 นะครับตัวนี้ให้มานะครับ
ขอบ 17 นิ้วใช่ไหมครับ
ในส่วนของตัวรุ่นรองก็จะเป็นขอบ 16 นะครับ
ขอบ 16ครับ
แล้วก็เริ่มต้นก็จะเป็นส่วนของล้อกระทะ
อ๋อครับผม
นะครับ ซึ่งในรุ่น segment นะครับ ตัวนี้เป็น segment ของ Eco Car แต่รถของเราจะเป็น segment ในส่วนของกาเกือบจะเป็น
โคคา
C Car แล้วนะครับซึ่งตัวใหญ่นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ซึ่งให้แม็กขอบ 17 เนี่ย เยอะกว่า Eco Car ในทุกรุ่นเลย
เป็นขนาดใหญ่ที่สุดใน Eco Car ทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตัวนี้
นี่ครับก็เป็นจุดเด่นนะครับของ MG5 คันนี้อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับผม ตัวนี้จะให้ไฟเลี้ยวนะครับ มาที่กระจกมองข้าง แล้วก็มีตัวกล้อง 360 องศาตัวนี้ให้มาด้วย
กล้องรอบคัน 360 องศาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้สามารถ ดูเวลาเราขับรถเข้าซองหรือเลี้ยวเนี่ย จะเห็นรถได้ 360 องศาเลยนะครับ
ครับแบบ Bird Eye View ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตัวนี้ถ้าเป็นในรุ่นของตัว
อ๋อ
X นะครับ ตัวนี้จะมีหลังคาสลูปซึ่งเปิดปิดเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้
ครับผม
สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วย
สั่งการด้วยเสียงด้วยนะครับ
นะครับผม
สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่เป็นภาษาไทยครับผมตัวนี้
ครับผมสุดยอด
ใช้งานได้ง่าย
ครับ
นะครับผม
ตัวด้านท้าย
ตัวด้านท้ายการออกแบบนะครับ ตัวนี้จะสังเกตเลยว่าเหมือนสปอร์ตคูเป้เลย การดีไซน์นะครับ
ครับ
ด้านท้ายจนถึงฝากระโปรงท้ายเลยนะครับ
ครับผม
ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นนะครับ ตัวนี้เป็น LED การออกแบบตัวนี้จะเหมือนเขี้ยวเล็บของเสือ
ครับ
นะครับ หรือเราเรียกว่า
อ๋อ
Leo Cast Claw
Leopard Claw ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผมตัวนี้
ครับผม
ซึ่งจะอยู่ในรถพวกสปอร์ตเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> นะครับผม
ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ ก็จะมีเยอะนะครับ เหมือน
ใช่ครับ
มัดแตงอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
<laughs> จะมาสังเกตอีกด้านนึงคือการดีไซน์นะครับ ตัวนี้เราจะให้ตัวข้อคู่หลอกมาเนาะซึ่งการดีไซน์จะให้เหมือนรถสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็มาด้วยเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้
เซ็นเซอร์ถอย
ถอยหลัง 3 จุดให้มาด้วย
ในตัวเริ่มต้นมีตัวเซ็นเซอร์นี้ไหมครับ
ทุกรุ่นเลยเซ็นเซอร์ให้ทุกรุ่น
ทุกรุ่นมีเซ็นเซอร์ถอยหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ ตัวกลางก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ ส่วนตัวท็อปจะมี
ครับ
360 องศาให้
อ๋อก็ออปชันนะครับที่แตกต่างกันในระหว่างรุ่นนะครับ
นี่ครับผม ครับผม
แล้วก็เห็นว่าตัวท็อปเนี่ยมีระบบ iSmart ด้วยใช่ไหมครับ
นะครับตัวจุดเด่นของเราเลยนะครับ ในรุ่นท็อปรุ่นเดียวเลยนะครับ จะมีระบบ
ครับ
iSmart นะครับ
ครับผม
เป็นการเชื่อมต่อระหว่างผู้ขับกับรถเข้าด้วยกันนะซึ่งจะมีการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ สั่งการผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็สั่งการผ่านหน้าจอทัชสกรีนนะครับ
ครับ
ในตัวรถ นะครับผมตัวนี้
ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับ MG ที่เปิดตัวก่อนๆเหมือน MG ZS อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ตัวนี้จะโดดเด่นจะเหนือกว่าในรุ่นก่อนๆนะครับ
ก็เป็น
โดยตัวนี้จะเป็น digital key
อ๋อ
ก็คือลูกค้าสามารถเชื่อมต่อกุญแจเอาไว้ในโทรศัพท์ได้นะครับ
ครับ ครับผม
สามารถสั่งสตาร์ทผ่านโทรศัพท์นะครับ โดยไม่ต้องถือกุญแจขึ้นรถ นะครับ ทุกวันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่
ได้ครับ
ตรงนี้พกโทรศัพท์อันเดียวนะครับ เหมือนพกกุญแจรถไปด้วยนะครับ
ครับก็สามารถปลดล็อกหรือล็อกรถจากโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับก็เป็นตัวระบบ
ใช่ครับผม
iSmart ที่ตัวท็อปสุดนี้ให้มานะครับ
ใช่ครับผมต่อมาจะมาดูในส่วนของออปชันภายในนะครับ
ออปชันภายในนะครับ
ใช่ครับตัวนี้ถ้าเป็นตัวท็อปของเรานะครับ จะได้ในส่วนของตัวเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางให้มาเลย
เบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางมีแค่ในเฉพาะตัวท็อปสุดใช่ไหมครับ
ตัวท็อปสุดในรุ่น X นะครับ
ครับผมแล้วถ้าเป็นตัวเริ่มต้นหรือตัวกลางล่ะครับจะได้เป็น
ตัวนี้ จะเป็นเบาะปรับ 6 ทิศทางแบบมือนะแบบธรรมดาครับผมใช่ครับผมตัวนี้แล้วก็จะมีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮให้ทุกรุ่นเลย
ป รับมือธรรมดาใช่ไหมครับได้ครับผม เบรกมือไฟฟ้ากับออโต้โฮมีให้ในทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ทุกรุ่นเลยใช่ครับผมตัวนี้ก็คือ
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวออปชันที่ดีนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ส่วนมากเราจะเห็นเบรกมือไฟฟ้าในรุ่นที่แบบท็อปเท่านั้นนะครับถึงจะมีตัวเบรกมือไฟฟ้านี้นะครับ
เดี๋ยวมาเชิญดูด้านในในส่วนของหน้าจอเนาะนะครับผมโอเคครับ
ได้ครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ภายใน MG5 กันแล้วนะครับเรามาดูในส่วนออปชันภายในกันบ้างครับ
ครับผมในส่วนของหน้าจอนะครับ Entertainment นะครับตัวนี้จะเป็นทัชสกรีนนะครับตัวนี้เราสามารถเปิดปิดแอร์นะครับผ่านตัวหน้าจอก็ได้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะมีในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนให้ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะอากาศนะครับแผนที่ Navigator นะครับตัวนี้ Entertainment เพลงนะครับในส่วนของกล้อง 360 องศาก็มีนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ แถมยังทุกรุ่นนะครับเรารองรับนะครับ Apple CarPlay นะครับแล้วก็
รองรับ Apple CarPlay ใช่ไหม
Android Auto
Android Auto นะครับ
เพราะทุกวันนี้เราต้องพกมือถือเนาะนะครับจะฟังเพลงออนไลน์กันนะครับผม
ใช่ครับ
แต่พิเศษสุดในส่วนของตัวท็อป iSmart ของเราก็คือจะมีในส่วนของเนี่ยครับ เพลงออนไลน์
เพลงออนไลน์ใช่ไหมครับ
นะครับตัวนี้ก็คือลูกค้าต้องเชื่อมต่อในส่วนของแอปพลิเคชัน iSmart เข้ามาจะได้หน้าจอในส่วนของ True ID นะครับ
True ID ตัว True ID นี้จะเป็นตัวระบบที่เชื่อมกับตัวซิมของ True Move ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะมีสัญญาณ 4G ตัวนี้นะครับให้ฟรีเลย
ให้ฟรีเป็นระยะเวลากี่ปีครับผม
นะ 5 ปีครับตัวนี้
5 ปีเต็มๆเลยใช่ไหมครับก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตหรือโทรออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ตัว
ใช่ครับผม
True Move เบอร์ตัวนี้เนี่ยได้ฟรีถึง 5 ปีเลยนะครับ
ใช่ครับตัวนี้เราก็คือชื่อฟังก์ชันโทรศัพท์ของรถ
อื
นะครับนี่โทรศัพท์ของรถคือเราไม่ต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์ของเรานะครับเราสามารถโทรออกจากตัวรถได้เลยในระยะ5
ม
ปีเนี้ยกับ50 นาทีต่อเดือนนะครับ
50 นาทีต่อเดือนนะครับผม
ใช่ครับผมหมดไม่ทบนะครับ
อืม ครับผม
<laughs> ไม่สามารถเติมเงินได้นะครับตัวนี้เราให้ฟรีเลยนะครับผม
ครับ ครับผม
เรามาดูส่วนของหน้าจอ multifunction นะครับตัวนี้เราให้มาในส่วนของจอดิจิตอล7 นิ้วนะครับตัว
ครับผม
นี้จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆจะบอกในส่วนของ ตัวนี้จะเป็นแรง G นะครับ torque ต่างๆตัวนี้ที่ให้มาเพราะว่าอะไรครับที่เมืองจีนเนาะนะครับก็จะมีตัวเทอร์โบนะครับอย่างที่คนรู้อยู่นะครับแต่ว่าในเมืองไทยเรายังไม่นำเข้ามานะครับตัวนี้ก็เราก็ให้หน้าจอตัวนี้ให้มานะครับว่าเราเหยียบคันเร่งเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ ครับผม อ๋อ
power ความแรง torque เท่าไหร่ นะครับจะให้มาเลยนะครับตัวนี้
ครับผมจะมีตัวเกี่ยวกับวัดแรง G ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ปกติก็จะเห็นเกี่ยวกับในรถสปอร์ตนะครับถึงจะมีเกี่ยวกับตัววัดแรง
ใช่ครับผม
G นะครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ MG MG5 คันนี้ให้มานะครับ
ใช่ครับผมบอกเลยว่าโดดเด่นมากเลยนะครับ
ก็ถือว่าสุดยอดเลย เป็นจุดโดดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ เพราะถ้าเทียบกันใน
ใช่ครับ
segment เดียวกันเนี่ยไม่มีคันไหนมี
ไม่มีเลยครับเพราะใน Eco Car ของเราเนี่ยให้มาเยอะสุดแล้วนะครับ
ผมว่านะครับ
<coughs> มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ด้วยนะครับตัวนี้
Cruise Control นะครับ
นะครับมี Cruise Control ให้ด้วยนะครับใช้งานก็เพียงผลักเข้ามานะครับตัวนี้ตัวที่เด่นสุดๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของหลังคาซันรูฟตัวนี้ที่ผมแจ้งแรกๆเนาะนะครับตัวนี้จะเป็นซันรูฟไฟฟ้านะครับตัวนี้
หลังคาซันรูฟ ครับผม
นะครับสามารถเปิดได้ระบบไฟฟ้าในทัชมือนะครับหรือเราสามารถสั่งการด้วยเสียงก็ได้
อ๋อครับ
นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ ซึ่งเป็นไฟฟ้านะครับผม
ครับผมในตัวท็อปมีมาให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตัวนี้
ในตัวเริ่มต้นมีไหมครับ
ไม่มีครับจะในส่วน
มีแค่ตัวท็อปเท่านั้นใช่ไหมครับ
ท็อปใช่ในรุ่น X นะครับผม
ครับผม เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ
นะครับ
MG ZS เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะบอกว่าเรายกนะครับตัวเครื่องมาจาก ZS เลยเพราะว่าอะไรครับตัวรุ่น ZS เป็นรุ่นบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีของ MG เลยนะครับ
ครับผม
ลูกค้าใช้งานมาทนทานนะครับ
อืม
และตอบสนองกับการขับขี่ลูกค้าได้ดีนะครับผม
ครับผม นอกจากนี้มีตัวออปชันตัวไหนที่ยังโดดเด่นอีกไหมครับ
ออปชั่นรถตัวนี้เราให้ความระบบความปลอดภัยนะครับให้มาเยอะเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวที่ว่าเราต้องไปทดลองขับดู
ครับผม ได้ครับ
นะครับผมวันนี้น้องไม้
ได้ได้ได้
พร้อมจะทดลองขับหรือยังครับผม
ครับผมได้ เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันอีกนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องสมรรถนะเกี่ยวกับห้องเครื่องอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับผม โอเคครับผม
ได้ครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องของ MG5 คันนี้กันบ้างนะครับว่า
ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอ้ นี่เลยนะครับ
ครับผม ตอนนี้บอกเลยว่าการวางเครื่องนะครับของเรานะครับจะเน้นการ maintenance นะครับที่ดูแลรักษาง่ายนะครับผมเครื่องยนต์จะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับกับตัวของ
ครับผม
MG ZS
ครับ
นะครับจะเป็นเครื่อง 1.5 ลิตรนะครับ114 แรงม้านะครับผมและแรงบิดที่ 150 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้
114 แรงม้านะครับ เหมือนผมเห็นในที่เขาโพสต์กันว่าในจีนเนี่ยมีตัวเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบด้วยนะครับ แล้วก็โฉมเก่าของ MG5 เนี่ยรู้สึกจะมี 1.5 เทอร์โบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับด้วยการทำตลาดนะครับผมที่เมืองจีนก็จะมีเครื่องเทอร์โบและก็รุ่นเก่าก็จะมีเทอร์โบแต่ว่าด้วยทาง MG นะครับได้วางราคาและก็ในส่วนของการใช้งานให้เป็นในส่วนของ
ครับ
segment Eco Car นะครับจึงยังไม่ได้นำส่วนของตัวเทอร์โบเข้ามาใส่นะครับเพื่อตรึงราคาให้กับคนไทยได้ใช้รถ
ครับผม ครับ อ๋อ
ที่ออปชั่นนะครับและก็ราคานะครับที่จับต้องได้นะครับผม
ครับ แล้วในอนาคตคิดว่าจะนำเข้าไหมครับสำหรับตัว 1.5 เทอร์โบเนี้ย
ในอนาคตนะครับอาจจะมีแต่ตอนนี้
อาจจะมีนะครับ
เรายังไม่รู้เนาะแต่ว่าเราสามารถไปเพิ่มเติมได้นะครับเรามีคนไทยเราเก่งอยู่แล้วครับสามารถติดเทอร์โบได้นะครับตัวนี้
ครับ นะครับ ครับผม
ไปจูนเครื่องได้นะครับผม
ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าการตอบรับของ MG5 เนี่ยจะดีไหม ถ้าดีผมคิดว่ามาแน่นอนใช่ไหมครับเพราะว่าในจีนก็มีอยู่แล้วนะครับ
มาแน่นอนครับผม ใช่ครับผม
ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอบถามคำถามอีกสักนิดหน่อยนะครับ เป็นคำถามที่คน สอบถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับ
ได้ครับผม
อย่างแรกเรื่องราคาเนี่ยครับ ราคาแต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่บ้างครับ เห็นว่าเปิดตัวราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัวนี้เปิดตัวราคามาเรียบร้อยนะครับรถที่เราจำหน่ายนะครับจะมีอยู่3รุ่นนะครับในส่วนของตัวรุ่น C ตัวเริ่มต้นนะครับ
ครับผม
จะอยู่ที่ราคา 559,000 บาท
559,000 บาทในตัวเริ่มต้นนะครับ
ใช่ตัวเริ่มต้นนะครับในส่วนของตัวรุ่น
ครับผม
D นะครับเป็นตัวของตัว
รุ่นกลางใช่ไหมครับรุ่นกลางครับผม
รอง รุ่นกลางนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาท
599,000 บาทนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วในส่วนของตัวรุ่นท็อปเลยนะครับเป็นรุ่นท็อป X Sunroof ของเรานะครับจะอยู่ราคาที่
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
689,000 บาทครับผม
689,000 บาทนะครับถ้าเทียบกับ
ครับผม
segment นี้นะครับ ผมว่าราคาเนี่ยยังน่าสนใจอยู่ใน
ได้ครับผม
rate ราคานี้นะครับ ด้วย option ที่ให้มาเยอะขนาดนี้
ล้นเลยครับตัวนี้ออปชั่น
ครับผม
คุ้มค่านะครับ
ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องmaintenance service บ้างนะครับ หลายคนสงสัยมากว่า ตัว MG เนี่ยเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งมาเปิดในประเทศไทยใช่ไหมครับ ซึ่งคนจะกังวลเรื่องการ service การ maintenance มากนะครับ ตัว MG เนี่ยมีอะไรให้บ้างครับ ในเรื่องการบริการหลังการขายครับ
ครับผมต้องบอกเลยว่า MG ของเราเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับแต่ตอนนี้ศูนย์บริการนะครับทั่วประเทศของเรามีถึง151ศูนย์
ครับ 151 ศูนย์ทั่วประเทศไทยนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วเรายังรับประกันในส่วนของตัวรถนะครับให้ถึง4ปีหรือ 120,000 โลในส่วนของตัวการบริการหลังการขายทีนี้ก็จะเป็นส่วนของเราจะมีนะครับ call center 1267
1267 นะครับ
จะเป็นในส่วนของตัวช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงหากรถลูกค้ามีปัญหานะครับสตาร์ทไม่ติดแบตหมดน้ำมันไม่มีนะครับตอนนี้ก็จะมีหน่วยช่วยเหลือเข้าไป
24 ชั่วโมง ครับผม ครับ
ภายใน 24 ชั่วโมงเลยตัวนี้
ภายใน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
ใช่ครับผม นี่จะมีส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งแถมให้นะครับผมในของรุ่นรถของเรานะครับตัวนี้
ประกันภัยชั้น 1 แถมให้นะครับ ได้ครับ แล้วทีนี้อีกหนึ่งคำถามนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดนะครับ โควิดระบาดค่อนข้างจะหนักเลยในประเทศไทยตอนนี้ทำไม MG5 ถึงตัดสินใจเปิดตัวในช่วงนี้ครับผม
ด้วยการตลาดของ MG นะครับเราจะเปิดตามบริษัทแม่ก็คืออยู่ที่เมืองจีนนะครับแล้วก็เราจะวางแผนไตรมาสต่างๆในการจะเปิดรุ่นรถนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ได้วางแผนเป็นปีๆไว้แล้วนะครับซึ่งสถานการณ์นะครับโควิดก็อย่างที่รู้นะครับก็เข้ามานะครับ 102 ปีแล้วแต่
อ๋อ ครับ
MG เรานะครับก็ยังมุ่งมั่นนะครับที่จะพัฒนาได้ให้คนไทยได้ใช้รถที่ราคาไม่แพงนะครับในช่วงทุกสถานการณ์เลยครับผม
ก็พูดง่ายๆว่าเป็นการตลาดของตั้งแต่เมืองจีนแล้วนะครับตั้งแต่บริษัทใหญ่มาว่าจะเปิดตัวในวันระยะเวลาแบบนี้นะครับ
ใช่ ครับผม
ผมว่าก็ดีนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะครับ และลดราคาแบบนี้
ใช่ครับ
ซึ่งผมมองเลยว่าราคาแบบนี้คนสนใจเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็น
ครับผม
ดูสปอร์ตนะครับ ดูหรูดูหรูหราแต่ราคาเนี่ยจับต้องได้นะครับ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้คนอยากจะ save เงินผมว่าตัวนี้น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้เราจะขอไปทดสอบขับกันบ้างว่าสมรรถนะช่วงล่างอัตราเร่งนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 ที่ให้มาเนี่ยดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ใน All New MG5 กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบขับว่ารถคันนี้สมรรถนะเกี่ยวกับอัตราเร่งนะครับ ตัวเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ แน่นอนว่าตัวเครื่องเดียวกันกับ MG ZS ใช่ไหมครับ แต่ว่ารูปทรงรูปร่างที่ดูสปอร์ตมากขึ้น มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าไม่เหมือนกันรู้ความรู้สึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตัวนี้
ได้ครับเดี๋ยวเราไปทดสอบขับกันดูครับ
ครับ รถของเรานะครับจะเป็นตัว body นะครับที่ใหญ่ขึ้นจากตัว ZS นะครับผมแต่เรายังใช้ตัวแพลตฟอร์มเครื่องยนต์ที่แจ้งไว้แล้วคือตัวเดียวกันเนาะนะครับการออกตัวนะครับการขับขี่แล้วเนี่ยเราจะไม่เน้นในส่วนของการขับขี่ที่
ครับผม ใช่
เร่งแรงนะครับเราจะออกตัวแบบสไตล์รถอีโคคาร์นะครับแต่เมื่อลอยลำขึ้นมาแล้วเนี่ยจะได้ความแรงนะครับที่แรงเหมือนรถสปอร์ต
ครับ อื
ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนนะครับจากการขับแบบโหมดธรรมดาเป็นสปอร์ตได้ด้วยการผลักนะครับตัวนี้ผลักเข้ามานะครับปึ๊บหน้าจอนะครับจะเปลี่ยนสี
ม อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้จะรู้สึกได้เลยว่าความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นก็ผลักกลับเข้ามานะครับเนี่ยจะไม่เป็นแบบออโต้ทำ
อึ๊บ อ๋ออันนี้ก็จะดูแบบสีเทาๆมืดๆนะครับพอเปลี่ยนมาเป็นสปอร์ตเนี่ยก็จะดูสปอร์ตขึ้นมามีความ
ใช่ก็เป็นออโต้ รถจะแรงขึ้น เปลี่ยนหน้าจอ
สีแดงอะไรเข้ามานะครับก็ดู
ใช่ครับผมตัวนี้เราจะในส่วนของตัวการขับขี่ด้วยการเข้าเกียร์ที่ตัวคันเกียร์เนาะนะครับจะเป็นการบวกลบได้นะครับตัวนี้เป็นการทดเกียร์จะขึ้นตรงนี้ครับ
ครับ อ๋อ
บอกเป็นตัวเลขนะครับผม
เหมือนกับ Paddle Shift ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตัวนี้
อืม
แต่เราไม่มี paddle shift ตัวนี้จะอยู่ในที่คันเกียร์นะครับตัวนี้
ครับผมก็สามารถปรับบวกลบจากตรงเกียร์ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นกล้อง360องศาใช่ไหมครับ
นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นกล้อง310องศาเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็จะมีมุมกล้องให้เป็นนะครับตัวนี้จะเป็น2มิตินะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็น3มิติได้นะครับตัวนี้
อ๋อ
ดูหรูหรามากขึ้น
ก็ดูทันสมัยนะครับ
ใช่ครับผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวความสปอร์ต
อ๋ออันนี้ก็จะ ใช่ไหมครับ เป็นเกี่ยวกับตัวเกียร์นะครับ
ใช่ครับผมจะมีตัวแรงทดอัตราทดนะครับให้เรานะครับ
โอเค ก็ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเป็น S เนี่ยคือต้องปรับเกียร์เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมโหมดสปอร์ตคือเข้าเกียร์เองนะ
อ๋อ ก็คือบวกลบเอง
ใช่ครับผม
นะครับโอเค อันนี้
ตัวนี้ก็รถของเรานะครับจะมีให้ระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขับขี่เตือนเมื่อออกนอกเลน แล้วก็ตัวเตือน blind spot นะครับก็คือเตือนเมื่อรถมาในมุมอับนะครับตัวนี้ใช่ครับตัว
อ๋อ มุมอับใช่ไหมครับ
blind spot ให้นะครับ
เช่นมุมที่เรามองไม่เห็นนะครับเวลาที่เราจะเลี้ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เหมือนกับ
มีรถมาด้านหลังครับจะมีเตือนตรงที่กระจกเนาะนะครับตัวนี้
อืม
หากมีการรถยี่ห้ออื่นจะมีการเตือนการชนด้านหน้า
ครับ
แต่ของเรา MG5 ของเราจะมีการเขาเรียกว่าวางเรดาร์เซ็นเซอร์ไว้ที่กันชนด้านหลังมีการชนเนี่ย มันจะเตือนขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้รถเราเร่งไปข้างหน้าเพิ่มขึ้น นะครับตัวนี้
อืม ความรู้สึกผมรู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยนิ่มมากเลยนะครับถ้าเทียบกับรถ MG ZS นะครับเพราะผมก็เคยขับ MG ZS อยู่แต่รู้สึกว่าช่วงล่างตัวเนี้ยจะนิ่มกว่านะครับ
ใช่ครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรของช่วงล่างไหมครับ
ของเรารถ MG นะครับจะเซตในส่วนช่วงล่างแบบยุโรป นะครับ ก็จะให้เกาะถนน
อืม ครับ
หนึบนะครับแทบทุกรุ่นเลยสไตล์ Biz Dynamic นะครับของ MG ใช่ครับผม
Biz Dynamic นะครับ อ๋อเวลามีซันรูฟนี้ครับก็จะทำให้ดูรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดนะครับดูโล่งวิสัยทัศน์กว้างนะครับแล้วก็ตัวตรงเนี้ย
อ่า ครับผม
ตรงด้านหน้าตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันกว้างนะมันดูวิสัยทัศน์กว้างดีนะครับ
ครับผมเรา ใส่ใจในส่วนของการออกแบบดีไซน์นะครับทั้งว่าจะเป็นเบาะการขับขี่นะครับ การดีไซน์หน้าจอนะครับ หรือพวงมาลัยเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง3ระดับนะครับ
อ๋อปรับเปลี่ยนน้ำหนักได้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ ตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนน้ำหนักของการขับรถได้นะครับผม ซึ่งบางคนอาจจะชอบแบบเบานะครับ แบบกลางหรือแบบหนักนะครับ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนตั้งค่าได้นะครับนี่นะครับที่เป็นพวงมาลัย
อืม
นะครับ มาแบบเบานะครับ
อ๋อ
เราจะรู้ว่าพวงมาลัยจะเบานะครับเราบอกชอบแบบหนัก
ครับผม
นะครับ มาตรฐานขึ้นมา
มาตรฐาน
จะหน่วงขึ้นมานะครับ หรืออยากชอบแบบมั่นคงหนักๆแบบสปอร์ตเลย
อ๋อนะครับ
นะครับตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้เรา
ก็สามารถปรับได้เหมือนตัว MG ZS เลยใช่ไหมครับก็
ครับผมเนี่ยแล้วต้องเป็นในส่วนของตัวช่วยเหลือในการขับขี่นะครับ ที่ผมแจ้งนี้ก็คือตัว เตือนเมื่อออกนอกเลนมุมอับสายตาต่างๆเราก็จะมีมาให้นะครับ ตัวนี้
ครับ
เซ็นเซอร์ต่างเราเปิดให้นะครับ ตัวนี้
อืม
ระบบควบคุมการลื่นไถลนะครับ หรือ traction control ก็มีให้นะครับ ตัวนี้ ก็บอกว่าความปลอดภัยเราจัดให้เต็มอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ MG เราจะห่วงใยเรื่องของการขับขี่นะครับ
ครับ
เป็นหลักเลยนะครับผม
ได้ครับเดี๋ยวเราลองในเรื่องของอัตราเร่งกันบ้างนะครับ ว่าการอัตราเร่งเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในการขับขี่รู้สึกว่าการควบคุมเนี่ยดีนะครับ เหมือนพวงมาลัยเนี่ยก็คือเลี้ยวก็คือตามพวงมาลัยเลยนะครับ
ครับผม
ส่วนตัวแล้วคิดว่าตัวออปชันเนี่ยให้มาดีนะครับ ไม่ว่าในเรื่องการขับขี่นะครับ พวงมาลัยที่สามารถปรับน้ำหนักได้ หรือกล้อง 360 องศานะครับ เวลาที่เราเลี้ยวจริงๆ ตรงนี้ผมว่าดีนะครับ เพราะว่า
ครับผม
ส่วนใหญ่ออปชันพวกนี้ให้มาในกลุ่มของรถแบบรถหรูนะครับ รถแบบ Mercedes-Benz BM อะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
ตัวนี้ให้มาผมว่าดีนะครับ
ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้รุ่นทั้ง3รุ่นนะครับ จะให้ในส่วนของตัวท็อปจะมี Airbag ให้6ลูก
6 ลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะมี2ลูกนะครับ ตัวกลางนะครับ ก็จะให้มาทั้งหมด4นะครับ แล้วก็ตัวท็อปจะมี6นะครับผม
ครับผม ได้ครับ ครับหลังจากที่เราทดสอบขับเจ้า All New MG5 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมบอกเลยว่าการขับขี่ช่วงล่างนะครับ อัตราเร่งเนี่ยถือว่า ดีเลยนะครับถ้าเทียบกับราคาเท่านี้ผมว่าคุ้มค่านะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออปชันที่ให้มาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวการ keep lane นะครับระบบความปลอดภัย
ครับ
เตือนเบรกด้านหลังนะครับกันชนด้านหลังใช่ไหมครับแล้วก็เกี่ยวกับตัวกล้อง
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
360 องศานะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านข้างเวลาเลี้ยว
อ่าครับผม
ต่างๆเนี่ย blind spot นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็น option ที่ควรมีนะครับเพราะว่าการขับขี่เนี่ยในเมืองค่อนข้างจะรถเยอะนะครับบางคนอาจจะมองไม่เห็นจุดบอดอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ผมว่าดีนะครับหลังจากทดสอบขับดูแล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับ
รวมๆถือว่าโอเคเลยกับรูปลักษณ์ที่สวยนะครับเพราะว่าดูเป็นสปอร์ตนะครับ ดูหรูหรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่รู้ราคาเนี่ยเห็นแค่ตัวรถเนี่ยก็คงคิดว่าหลายล้านเลยนะครับ
อ่าฮะ ใช่ครับผม
แต่ตัวนี้นะครับเปิดตัวเริ่มต้นแค่เพียง 559,000 บาทนะครับในตัวเริ่มต้นนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ถือว่าราคาคุ้มค่านะครับสำหรับ ใครนะครับที่สนใจนะครับผมว่าคันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะครับในเรื่องความคุ้มค่าของตัวรถกับการใช้งานและก็ความหรูหรานะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาดูตัวจริงนะครับอยากจะเข้ามาทดสอบขับนะครับสามารถเข้ามาทดสอบขับได้ที่ไหนครับ
ครับผม MG ศรีเมืองยนต์นะครับผมอยู่ทางไปอำนาจเจริญนะครับที่ตั้งอยู่ตรงห้วยคุ้มนะครับผมออกจากปตท.มาเพียง500 เมตรนะครับผมตัวนี้สามารถนัดหมายนะครับแล้วก็เข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับสามารถโทรได้ที่เบอร์ 045 475 545 นะครับหรือลูกค้าเข้าไปที่เพจของ MG นะครับของศรีเมืองยนต์ของเราได้เลยนะครับตัวนี้ครับผม
เพจ Facebook ใช่ไหมครับ MG ศรีเมืองยนต์อุบลนะครับชื่อเพจนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับแปะชื่อเพจไว้ให้นะครับ
อ่า ใช่ครับผม ครับผม ครับผม
โอเคครับใครนะครับที่สนใจเข้ามาติดต่อเข้ามาสอบถามเข้ามาดูเรื่องราคาดูเรื่องเงินดาวน์วางไฟแนนซ์อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นตอนนี้ก็จัดเต็มนะครับใครนะครับสนใจติดต่อมาได้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ
ได้ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ